สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดาวพามาดูทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองตรงนี้ที่ดาวให้ชมตอนนี้นะคะ ก็เป็นสายพันธุ์ทุเรียนหมอนทองเป็นหมอนต้นดำนะคะสำหรับทุเรียนหมอนทองต้นดำนะคะ ก็จะมีความแตกต่างจากหมอนทองต้นขาวก็คือ ผิวที่ลำต้น ผิวที่กิ่งนะคะ จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ เป็นสีดำทั้งหมดนะคะ คือเหมือนกันทั้งหมดอะนะคะ แค่เปลี่ยนที่สีผิว สีผิวของลำต้นสำหรับหมอนทองต้นดำนะคะ สีผิวลำต้นเป็นสีดำ จะมีใบที่แข็งนะคะ ใบที่แข็งแล้วก็ใบที่หนานะคะ ความโตอะไรของใบเหมือนกันเท่ากันทั้งหมดนะคะ แต่ความพิเศษของหมอนทองต้นดำก็คือ เขาจะแตกกิ่งสร้างกิ่งได้ไวมากนะคะ คือเขาจะโตไวกว่าหมอนทองต้นขาว ความทนต่อเชื้อโรค ทนต่ออากาศนะคะ หมอนทองต้นดำจะทนได้ดีกว่านะคะ การเจริญเติบโตจะดีกว่านะคะ หมอนทองต้นดำตรงนี้นะคะ อยู่ที่ไซส์แปดสิบเซนนะคะ อยู่ที่ไซส์แปดสิบ แปดสิบเซน ก็เป็นมีต้นที่แข็งแรงมากนะคะ ต้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือต้นแข็งแรงทั้งหมดเลย ลำของเขาก็จะโตนะคะ คือลำจะโตมากนะคะ แข็งแรงมาก ลำจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวได้ชม ถ้าลำตรงนี้แข็งแรง ต้นของเขาก็พร้อมที่จะสร้างยอดตั้งพุ่มได้ไวนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็ส่วนมากก็จะตั้งพุ่มทั้งหมดแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือส่วนมากตรงนี้ที่คัดออกมาทั้งหมดจะเป็นกิ่งกระโดงทั้งหมดเลยนะคะ กิ่งกระโดงก็คือต้นทุเรียนที่มีกิ่งรอบทิศนะคะ ยอดก็จะขึ้นชูขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะก็จะเรียกว่ากิ่งกระโดงนะคะ กิ่งกระโดงรากแก้วจะลงลึกสู่พื้นดินตรงๆนะคะ ส่วนยอดจะขึ้นสู่อากาศด้านบนนะคะ กิ่งก็จะมีเยอะรอบลำต้นนะคะ ความพิเศษของกิ่งกระโดงนะคะ เขาจะโตไว สามารถที่จะแตกกิ่งได้รอบต้น แตกครั้งหนึ่งนะคะ จะมีกิ่งที่เยอะมากนะคะ ต่อครั้งในการแตกนะคะ อันนี้คือความพิเศษของ กิ่งกระโดงนะคะ กิ่งกระโดงจะแตกแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมดูนะคะ แตกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะมี อันนี้คือกิ่งที่แตกก่อนแล้ว ก็จะกิ่งก็จะแตกทีละหลายหลายกิ่งนะคะ แล้วก็กิ่งที่เริ่มจะแตกใหม่ขึ้นมานะคะ ที่เริ่มแทงยอดแดงๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แทงยอดทุกต้นเลยนะคะ แทงยอดรอบต้นนะคะ อันนี้ก็คือยอดที่แทงออกมานะคะ อ่า เหมือนกันทั้งหมดนะคะ นี่ยอดที่แทงออกมา อันนี้เป็นยอดนะคะ เยอะเลยนะคะ ทีนี้นะคะ เมื่อแทงยอดออกมาแบบนี้ ก็คือเขากำลังจะคือตั้งพุ่มเยอะนะคะ ก็จะเป็นกิ่งเยอะ เป็นกิ่งเยอะ แทงยอดเยอะ เป็นกิ่งเยอะก็จะตั้งพุ่มไว การปลูกของเราก็จะเติบโตไวนะคะ การดูแลก็จะอ่าง่ายนะคะ ก็คือต้นต้นพันธุ์สมบูรณ์ดีนะคะ เพราะว่าการที่ ต้นพันธุ์ของเราอะแตกกิ่งไวต้นพันธุ์ก็จะสมบูรณ์โตไวนะคะ ลำของเขาก็จะโตแข็งแรงแบบนี้นะคะแบบที่เห็นต้นพันธุ์ก็จะโตไวนะคะต้นจะสมบูรณ์การดูแลก็จะง่ายนะคะเมื่อต้นต้นพันธุ์แข็งแรงการดูแลก็ง่ายต่อการที่เราดูแลนะคะถ้าเอาต้นพันธุ์ที่ ต้นต้นอ่อนแอนะคะต้นอ่อนแอไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กหรือว่าไซส์ใหญ่ก็มีต้นที่อ่อนแอต้นที่แข็งแรงเหมือนกันนะคะการดูแลจะยากกว่านะคะถ้าต้นที่อ่อนแอจะมีเชื้อโรคอ่าจะเกิดปัญหาในการดูแลนะคะแต่สำหรับต้นที่แข็งแรงนะคะลำที่แข็งแรงแบบนี้นะคะจะทำให้ทุเรียนของเราเนี่ยโตไวดูแลง่ายนะคะอันนี้เป็นไซส์แปดสิบเซนเองนะคะแปดสิบเซนก็อยู่ประมาณนี้แต่เป็นกิ่งกระโดงทั้งหมดกิ่งรอบทิศพร้อมที่จะเจริญเติบโตนะคะสำหรับทุเรียนไซส์แปดสิบเซนนะคะต้นแข็งแรงมากนะคะเป็นแบบนี้นะคะ ต้นของเขาเนี่ยจะแข็งแรงมากนะคะจะสูงประมาณนี้นะคะแต่ว่าต้นจะแข็งแรง แบบนี้นะคะ วันนี้ดาวก็มาแนะนำนะคะสำหรับทุเรียนหมอนทองต้นดำนะคะถ้าเพื่อนๆท่านผู้ชมสนใจคิดอยากจะหาซื้อไปปลูกก็โทรมาปรึกษาดาวได้สั่งซื้อทางดาวได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แอดเข้ามาถามรายละเอียดได้นะคะสำหรับวันนี้ดาวก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามค่ะขอบคุณมากค่ะ